เมื่อกี้ผมเผลอตัดไปเพราะ วิวไม่สวยเพราะแม่อีกแล้วนะครับ แม่แหละ นะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวดาบเคียวโลขอเช็คก่อนนะเออจริงป่ะ โอเคได้ละ Ep สองจากคำขอของปุ๊บ มาทำตามคำขอแล้ว คอมเมนต์มาด้วย อุตส่าห์ทำให้ ลงทุนลงมาจากบนบ้าน ซึ่งตอนนี้เย็นมากนะ ดาบเคียวจิโร่นะ ไม่มีที่ตั้งให้ได้ แต่ ดีของจริงนะดาบเคียวจิโร่ นะให้ ตั้งให้ดูก่อน เดี๋ยว ผมรีวิวรูบิกอีก นี่ ผมแก้รูบิกเป็นนะ รุ่นเอ่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ มิงโกอะไรไม่มิงโกสักอย่างอ่ะ ซื้อมาปีสองพันยี่สิบสามวันเด็ก ผมได้เจอพี่มิกกี้รูบิก ฝากไปติดตามเขาด้วย เล่นรูบิกเก่งจริง ติดตามมันตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสองแล้วนะครับ นะกินโกอันนี้ไปซื้อมาในงานรูบิกปีสองพันยี่สิบสาม สิบสามมกราคมวันเด็ก สุขสันต์วันเด็กนะครับ วันนี้เป็นวันลงวันเด็กที่พอดีเลย ฝาก Happy Birthday น้องผมด้วยเพราะน้องผมก็เกิดวันที่สิบสามมกราคมพอดีนะ แล้วนี่ผมลงวันเด็กพอดีเลย เพราะแม่ผมหยุดงาน นะ วันเด็กแห่งชาติ คำเอ่อไอคำแบบอวยพรวันเด็กอะ ปีนี้คือแบบ โอ๊ยจำไม่ได้อีกแล้ว อู้จำไม่ได้ เออ เศรษฐาทวีสินพูดว่าอะไรนะ อะไรประชาธิปไตยสักอย่างอะ ประชาธิปไตยอะไรสักอย่าง นะแต่ไม่เป็นไรนะประชาธิปไตยอะไรไปดูเองนะครับ จำไม่ได้ครับ คำคำขวัญเด็ก ไปห้างทีไรถ้าเขาถามขึ้นมาว่า เรียกผมขึ้นมาว่าเออคำขวัญวันเด็กปีสองพันยี่สิบสี่คืออะไรผมก็ตอบง่ายว่าไม่รู้ครับ ไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆ แต่ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวมั่วลืมไปก่อน ผมผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ แม่ อัดอยู่หรือเปล่า โอเคนะครับ ฝากนะครับเพราะแม่ผมก็จะลงคลิปเหมือนกันนะแม่สร้างช่อง YouTube ยัง สร้างวันนี้ใช่ไหม ฝากไปติดตามด้วยนะครับชื่อช่องแม่บอกชื่อช่องเลย
ที่ช่องมาม่าดูค่ะ มาม่าดู
มาม่าดูกล้วยหอมนะครับ
<laughs>
เอาเอาเอากล้วยหอมไปด้วย
ไม่เอา
มาม่าดูนะครับมาม่ามาม่า ถุงมาม่าหรือมาม่า มาม่าแม่นะ
อ๋อเดียวแม่อะ
มาม่าดู นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะว่า จะพูดอะไรดีวะเนี่ย ขอแป๊บขอดูกันว่าคลิปอัดไปนานกี่นาทีแล้ว โอ้โอเค มารีวิวจริงๆจังๆสักทีเถอะ เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าเออมามาดูนะครับ ช่องใหม่นะครับ ผู้ติดตามหนึ่งคนนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ให้ดูเลยนะครับ อืม ไป ผมไม่ต้องจับเวลาก็ได้ ลืมเอาที่จับเวลามา อี พี หน้าหน้านะครับ เจอกันตอนเย็นเหมือนเดิมครับ อย่าเพิ่งนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะอัดคลิปเหมือนกันนะ ตอนไปเที่ยว ท้องฟ้าจำลองสุดสวยงามนะ
มองตรงกล้อง ตามันไม่โฟกัส
ผม โอเค โฟกัสยังแม่
มองตรงกล้องครับ มองกล้องเออ
โอเค
โอเค ตรงแล้ว
นั่นแหละครับ แล้ว เดี๋ยว ผมจะมารีวิวให้ดูเออทุกคนต้องเคยไปท้องฟ้าจำลองหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ อันนี้โฟกัสยังแม่
ครับ
นะครับ แล้ว เออ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวผมอัดที่ดูครับพรุ่งนี้ รอดูนะครับ แล้วผมก็จะอัดตอนไปไหว้พระอีก เพื่อนโอมอยู่อัธวิทย์ ใครเรียนอัธวิทย์มาดูก็นั่นแหละครับ โอม จัดให้ตามผมขอแล้ว โอเคนะครับ แล้วแกดูเลยรีรอมาตั้งนานแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไป รูบิกก็ไม่ค่อยเลื่อนเท่าไหร่อะ ผมเล่นชิวๆไง ผมไม่เล่นแบบเออเวลา ผมไม่ค่อยเล่นเวลา น้ำเงิน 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 เอฟ ทู แอล ได้แล้ว ต่อไปเขียวส้ม มีแต่ส้มเขียวก็แก้ใหม่ได้ โอเค สั่ง เอฟ ทู แอล อันที่สอง สร้าง เอฟ ทู แอล อันที่สาม หรือ เอฟ ทู แอล สุดท้ายแล้ว โอ้ ได้พอดี แล้วก็เราจะมาแก้ตรงนี้กันนะครับ ได้มาหนึ่งชั้นแล้ว โอเค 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 เออ โอ้โห มันไม่ตรงเลยอะ มันไม่ตรง เออ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว ใช้เวลานานหน่อย ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ แม่ คลิปมัน คลิปมันปิดยัง ผ่านมากี่ทีแล้ว
ทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ยคุณ
ไหนอะ อ๋อไม่ได้ขึ้นอะไรครับเออตรงนี้ดูตรงนี้นี่ผ่านมาหกนาที
แล้วข้างหลังคืออะไร
ข้างหลังอะไรไม่มี
สิบเอ็ดทับสองสองคืออะไร
อ๋อเวลา
เวลาเลยล่ะ
ห้ามถึงสิบเอ็ดทับสองสอง
เอาจริงเหรอ
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ต้องมี Ep สองอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะอดดูนะแล้วก็ผมไม่ไม่มีใครห่วงหรอก อยู่แล้วไม่มีใครห่วงอยู่แล้วนะครับ
ฮะ ทำไมต้องไม่พูดว่าไม่เคยห่วง
นี่ดาบลิงคุคิวชิโร่สำหรับเพลิงที่โป๊บชอบโป๊บบนผมนะนี่ คำเขียนว่าลาสูหรือฆ่าสูอะไรสักอย่างผมไม่ได้ดูมานาน บอกเลยฟันทีมีคอขาด ไม่ต้องสนใจดาบนะครับสนใจแค่ปอกดาบก็พอ เป็นรูปคลื่นน้ำหรือเปล่าหรือผมดูผิด หรือปีกนก หรือว่าผ้าใบ อะไรก็ ช่างนะครับ นี่ดู นะ โอ้นะครับ แน่ดาบมังกรเขียวจุโลผมก็เคยรีวิวไปแล้วแหละ Ep สองหรือเปล่าไม่น่าใช่เออ สายเล่นมุก นะครับ ผมไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วเพราะว่าผมหยิบมาแค่สองอย่างนี้ เดี๋ยว ผมจะ ตัดต่อเลยนะครับ ดูดูดู ผมจะเอาไว้ลงช็อตนะ อือหือดูบิ๊ก ดาบเรือภูเขียวจูโร่ คลิปขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่มีอะไรจะทำแล้ว ขอจบกลางบรรยากาศกรุงเทพมหานคร เห็นปะ เห็นหรือเปล่า เห็นใช่ไหม โอเคขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเพราะว่าไม่มีอะไรจะทำแล้ว เจอกันพรุ่งนี้ ติดตามด้วยกดไลค์ด้วยแชร์ด้วยคอมเมนต์ด้วย ยอดวิวถึงห้าสิบให้ได้เดี๋ยวลงคลิปดีๆเลยเดี๋ยว ถ้ายอดวิวถึงห้าสิบเดี๋ยว ทำอะไรดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรู้นะครับ บ๊ายบาย